นิดนึงแต่ว่าไอศครีมอิตาเลียนเนี่ยมันเนื้อมันจะหนืดกว่าเพราะว่ามันใช้สารให้ความคงตัวน้อยกว่าจะเน้นที่แบบเนื้อผลไม้สดหรือว่าของที่ใช้ทำมันจะแบบใช้ของสดอะค่ะก็จะเก็บได้ไม่นานเท่ากับไอศครีมอเมริกันแล้วก็ทำให้แบบเวลาตักออกมาจากจาก
อืม
freeze แล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างละลายตัวเร็วนิดนึงอะค่ะแต่ว่าจะมีความหนืดมากกว่าแล้วก็จะเข้มข้นมากกว่าค่ะ
อ๋อ อืมนี่เริ่ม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 เห็นแล้วเริ่มเป็นละ
เริ่มเริ่มเป็นแล้วค่ะ
แต่จริงๆเขารอกว่าที่เขาจะโชว์โชว์ตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขารอสายไหมขึ้นมาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาโชว์โอ้โหใช้เวลาฝึกนานไหมคะเบนจาฝึกนานไหมไม่นานไม่นาน
นินจาเก่งทำประมาณสองสามวันก็เก่งแล้ว
ไม่กินจะหมดแล้ว
กับอ๋อจะหมดแล้วได้ได้
ประมาณไหนครับประมาณไหนครับประมาณนี้ประมาณนี้หรือเปล่าคะพี่ฝนหรือว่าไม่ว่าใหญ่กว่านี้
จะได้ใหญ่ในอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่หมดก็จะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนไม้ใหม่ร้อนใช่ป่ะ
คือ อ๋อ อ๋อ
ระวังนะ
อ๋อนี่ค่ะเขาก็ออกมาเป็นเส้นใหญ่โอ้โหร้านนี้กิ๊บเก๋น่ารักมากเลยใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ก็แล้วกันนะคะไอศกรีมทาบัสโก้นะคะนอกจากจะมาทานไอศกรีมอร่อยๆกันแล้วนะยังมีนี่ค่ะให้คุณได้โชว์ฝีมือด้วยลูกค้าลูกค้าทำเองก็ได้
ทำเองส่วนมากใช้ลูกค้าทำเองอะค่ะแต่ว่าเราก็จะคอยดูแลนิดนึงค่ะ
อ่าโอเคค่ะนี่แหละค่ะรูปร่างหน้าตาของสายไหมของที่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปคุยไปนั่งคุยกันดีกว่าเพราะว่านอกจากไอศกรีมที่พี่ฝนโชว์เมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเมนูเลยที่จะให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นกันแล้วก็เดี๋ยวให้ให้เขียนได้ชิมด้วยเพราะยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ได้ทานไอศกรีมหน่อยมันคลายร้อนได้แล้วก็พูดถึงความเป็นมาเป็นไปของร้านนี้กันนิดนึงก็แล้วกันนะคะหลายคนคงอยากจะทราบนะว่าสาวคนนี้เป็นคนที่ไหนและทำไมถึงได้มาเปิดร้านไอศกรีมอยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปชิมไอศกรีมกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องนินจามากๆนะคะอ่ะพี่เขตยกให้เอาเลยครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปด้วยกัน
Get to sleep 'cause you're
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ไปดูการตกแต่งนะคะหน้าตาของไอศกรีมชามนี้แล้วแล้วก็ได้ไปแวะพูดคุยกับน้องนินจาไปดูวิธีการทำสายไหมซึ่งมีจำหน่ายอยู่ที่นี่ด้วยและก็ได้เวลาที่เราจะพูดคุยกันแล้วนะคะต้องต้องคุยเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของร้านนี้สักนิดนึงพี่ฝนทำไมถึงเลือกที่จะเปิดร้านไอศกรีมที่โซนตรงนี้บริเวณนี้ค่ะที่ในโซนของเทวดาพลาซ่า
ใหม่ๆค่ะ ใช่ คือจริงๆมีความตั้งใจว่าจะทำร้านไอศกรีมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าค่อนข้างหาทำเลในตลาดยากนิดนึงนะคะเพราะว่าส่วนมากร้านก็จะโดนจับจองไปหมดแล้วก็ ไปตอนแรกไปหาข้างนอกปากช่องนิดนึงก็คือออกไปข้างนอกใช่ค่ะแต่ว่าบังเอิญวันนั้นเดินมาผ่านตรงตลาดเทวดาแล้วก็เห็นร้านนี้ว่างพอดีก็เลยมาติดต่อขอเช่า
โซนข้างนอก ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะมา
ไม่นานค่ะเพราะว่าวางวางแผนไว้อยู่แล้วว่าจะมาเช่าร้าน
อืมพอได้ร้านนี้ก็เข้ามาตกแต่ง
ใช่ค่ะก็ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าโชคดีที่ว่าร้านนี้เป็นร้านเป็นร้านใหม่นะคะเจ้าของเพิ่งปรับปรุงใหม่ไป ค่ะเราก็เลยทำได้ค่อนข้างออกมาคิดว่าดูดูดูดีทีเดียวค่ะ
หวานสีหวาน
หวาน สีหวานเพราะสีกำแพงจะเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ
ก็พยายามตกแต่งให้เข้าบรรยากาศกำแพงหน่อย
อ๋ออ๋อ อ๋อสีสีที่เขามามาพื้นพื้นพื้นฐานเลยเขาก็มาเป็นสีเขียวแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่ฝนก็มาตกแต่งเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ร้านน่ารักมากๆเลย ไอเดียตัวเองเลยหรือเปล่าคะกับการตกแต่งร้าน
ใช่ค่ะ ก็เปิด magazine บ้านบ่อยๆแล้วก็ชอบไอเดียร้านสไตล์นี้ที่คิดว่ามันให้ความเป็นกันเอง ดีค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากๆนอกจากไอศกรีมแล้วเห็นบอกว่าพี่ฝนยังนี่เเข้ามาในร้านเนี่ยเดินเข้ามาปั๊บเนี่ย ยังไม่ได้เห็นนะคะยังไม่ได้เห็นไอศกรีมอะไรถ้าถ้าหลายคนไม่ได้ไม่ได้อ่านชื่อร้านไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะจะคิดว่าเอ้ยไม่มีไอศกรีมหรือเปล่าเพราะว่าเข้ามาก็จะมีเป็นพวกแบบว่าเป็นของกิ๊บเก๋ gift shop เล็กๆแล้วก็มีเสื้อผ้าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
จำหน่ายด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะก็ไม่อยากจะให้เป็นแค่ร้านไอศกรีมอย่างเดียวก็จริงๆเอ่อเดี๋ยวนี้การที่แบบมีของมาขายในร้านเนี่ยก็เหมือนจะเป็น trend ใหม่เหมือนกันนะคะพี่ก็เลยคิดว่าเออลองเอาลองเอามาตั้งดูก็ก็ไม่เสียหายอะไรเป็นกิมมิคให้กับร้านเราด้วยค่ะ
แล้วใช้พื้นที่คุ้มด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มีของแบบน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยสำหรับใครที่แน่นอนล่ะพอพูดถึงร้านไอศกรีมเนี่ยหลักใหญ่ๆเลยเปอร์เซ็นต์เยอะๆเลยนั่นก็คือต้องเป็นสุภาพสตรี
ใช่
ใช่ไหมคะอ่าถ้าแบบว่าผู้ชายก็แบบจะแบบโอ๊ยถ้าจะให้นึกถึงแบบว่ามาทานไอศกรีมสักสักถ้วยหนึ่งหรือว่ามาทานน้ำสักแก้วหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาก็คงแบบว่าไม่ไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่สรรหามากมายเหมือนผู้หญิงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอุ๊ยไอศกรีมนะสิ่งแรกเลยอุ๊ยไอศกรีม
<laughs> ใช่
ชอบอยู่แล้ว แล้วพอเรามานั่งทานไอศกรีมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีของอย่างอื่นให้เราได้ซื้อได้ได้เลือกได้มองด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าจะว่าผู้ชายไม่ทานไอศกรีมเลยก็ก็ก็คงจะจะไม่ใช่อาจจะชอบแต่ความชอบคงไม่เท่าที่สุภาพสตรีชอบมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ก็มีเมนูอื่นให้ให้เลือกเหมือนกันนะคะ
อืม อืม อืม
ค่ะไม่จำเป็นว่าต้องเข้ามาแล้วทานไอศกรีมก็ยังมีอย่างเมนูโคลาอาปาเช่อย่างนี้ก็
อ๋อตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้โคลาอาปาเช่เดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อืม
รสชาติเหมือนโค้กไหมคะ มันเป็นโค้กที่เอามาดัดแปลง <laughs> สูตรนิดนึงให้มันให้มันแปลกออกไปใช่ค่ะมันจะให้กลิ่นความรู้สึกคล้ายๆว่ามีรสของรัมด้วยแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์นะคะ
อาอ่าอ่า แปลกๆอื ม อ๋อ
ค่ะ <laughs> จะเปรี้ยวเพราะผสมมะนาวลงไปด้วย
อื
ค่ะ
มคิดขึ้นเองหรือเปล่าคะเมนู
อันนี้เหรอคะอ๋อเปล่าค่ะพอดีว่ามีเพื่อนเรียนทำอาหารมาก็เลยขอสูตรเข้ามา
อื
ค่ะ
มอันนี้ถ้าเป็น ผู้ชายชอบ
คิดว่า <laughs> ค่ะ
อื ม พี่ฝนเป็นคนปากช่องหรือเปล่าคะต้องถามนิดนึง
ใช่ค่ะก็เกิดที่นี่เลยค่ะ
เป็นคนปากช่องด้วยตอนแรกมาเห็นตอนแรกแบบเฮ้ยต้องไม่ใช่คนปากช่องแน่เลยใช่ไหม
ค่ะก็เรียน มันไม่ใช่ <laughs> เหรอ ค่ะทำไมคิดอย่างนั้น
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น
อ๋อ อ๋อส่วนมากจะไม่ค่อยได้อยู่ปากช่องอะค่ะก็จะเรียนที่จนถึงจริงๆก็เรียนถึงมต้นนะคะพอมปลายก็เริ่มไปเรียนที่อื่น
อืมไปศึกษาต่อที่อื่น
เรื่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็กลับมาอยู่ปากช่อง
กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม
อืมมาทำแล้วแล้วแล้วที่สำคัญมาแล้วก็ได้ทำธุรกิจด้วยมีธุรกิจของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะเดี๋ยวขอขอชิมดูอุ้ยเขารอนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะละลายอันนี้อันนี้เห็นที่น้องนินจาบอกหรือเปล่าคะที่บอกว่าชอบทาน
เชิญค่ะ ใช่ชาชาเขียวค่ะ
ชาเขียว
จะขายดีมากชาเขียวกับช็อกโกแลต
อืม ขออนุญาตชิม อย่างที่พี่ฝนบอกก็คือไอศกรีมสไตล์อิตาเลียนเนี่ยมันจะมันมันจะหนึบกว่าแต่ว่าการละลายตัวของเขาเนี่ยมันจะเร็วกว่า
จะเร็วกว่าเพราะว่าเราจะไม่ใช้สารพยายามไม่ให้มีสารปนเปื้อนเข้าไปมากอย่างสารช่วยความคงตัวที่เขาเรียก stabilizer เนี่ยก็จะไม่ใช้อะค่ะมันก็เลยจะความความคงตัวมันจะน้อย
อืม
ค่ะถามว่าอ้วนไหมก็ไม่อ้วนเพราะว่าไขมันจริงๆน้อยกว่าไอศกรีมอเมริกันเยอะทีเดียวนะคะ
ร้อนๆแบบนี้นะคะช่วงแบบว่าช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยแนะนำมาเลยมาทานไอศกรีมกันนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
สมกับแล้วที่มีขาประจำบอกว่าชอบมาทานรสชาตินี้
ค่ะลองชิมช็อกโกแลตดูด้วยไหมคะ
ได้เลยได้เลยได้เลยขออนุญาตนะคะวันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าวันนี้จะมาทานไอศกรีมแล้วก็ไอศกรีมจริงๆเลยมาอันนี้คือ
ช็อกโกแลตโรเชอร์ค่ะก็จะมีส่วนผสมของ nut ด้วยนะคะ แล้วก็รสชาติช็อกโกแลตจะเข้มข้นมากจนจะรู้สึกเหมือนทานช็อกโกแลตเข้าไปทั้งแท่งเลยทีเดียว
บอกไม่อั้น <laughs> ไม่อั้นช็อกโกแลตเต็มที่เลยเห็นบอกว่าพี่ฝนนอกเหนือจากให้บริการในส่วนของไอศกรีมแล้วเนี่ยที่นี่ยังรับสอนด้วยเหรอคะสอนภาษาอังกฤษด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าเอ่อพี่มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษมาบ้างก็คือไปจบปริญญาโทมาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ
อืม
แล้วก็ จึงจบปริญญาตรีทางเอกภาษาอังกฤษมาด้วย แล้วก็ที่ผ่านมาก็เคยเอ่อมีช่วงหนึ่งที่ได้เข้าไปทำงานในมหาวิทยาลัยเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหน้าที่หลักก็เป็นอาจารย์ศูนย์การศึกษาต่อเนื่องนานาชาติก็คือจัดอบรมให้กับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินะคะที่ต้องการมาเอ่อดูงานในเมืองไทยศึกษาดูงานก็คิดว่าเราน่าจะชอบทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆด้วย
อืม
ค่ะพอได้มาเริ่มธุรกิจที่บ้านเนี่ยก็เลยคิดว่าข้างบนเนี่ยมันยังว่างอยู่
อืม
ถ้าเปิดสอนภาษาอังกฤษไปด้วยก็ก็คงจะเป็นไอเดียที่ดีค่ะก็เลยเปิดสอนด้วย
ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงคะสมมติว่ามีใครสนใจเนี่ยดูรายการนี้แล้วแบบอยากจะส่งลูกหลานมาเรียนหรือว่าอาจจะเป็นผู้ปกครองเองก็ได้ที่อยากจะมาเรียนมาเสริมมาเติม
ค่ะก็ ค่ะถ้าเป็นเอ่อถ้าเรียนคนเดียวนะคะพี่คิดเป็นชั่วโมงละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะสำหรับสอนตั้งแต่เด็กประถมถึงถึงเด็กมัธยมต้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรียนเป็นกลุ่มเนี่ยไม่เกินห้าคนก็คิดชั่วโมงละสามร้อยบาทแล้วก็ถ้าลงเป็นคอร์สสิบ สิบห้าชั่วโมงหรือยี่สิบชั่วโมงราคาก็จะพิเศษลงไปอีก
อ๋อ
สถานที่เรียนก็ใช้ข้างบนเลย
แน่นแน่นอนอัดแน่นไปด้วยความรู้แน่นอนเลย
ค่ะพี่ก็จะเน้นเอ่อใช้ภาษาอังกฤษจากประสบการณ์มากกว่าที่จะจะเน้น grammar ให้กับน้องๆหรือว่า